ค่ะพอดีมาที่วัดนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะแต่ปกติไปทุกวัดก็เวลาทำบุญเสร็จก็จะมีการกรวดน้ำอะค่ะแต่เพื่อนที่มาที่นี่เขาบอกว่าวัดเนี้ยจะไม่มีการกรวดน้ำหนูก็เลยอยากจะทราบว่าการที่เข้าใจมาโดยตลอดอะค่ะมันคือยังไง
อือ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะว่าทำบุญเสร็จต้องกรวดน้ำ
เหรอ
ค่ะ
การทำบุญเนี่ยโยมเป็นการทำบุญในพุทธศาสนาไหม
ทำค่ะทำสังฆทาน
โยมกำลังถามในพุทธศาสนาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วโยมกำลังต้องการคำสอนของพระศาสดาหรือคำสอนของคนอื่นคำตอบเนี่ย
พระศาสดา
พระศาสดาใช่ไหมอ๋อ โยมพอใจและศรัทธาในคำพระศาสดาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เอาคำคนอื่นเนาะ
ค่ะ
ถามให้มั่นใจก่อน เพราะเดี๋ยวตอบไปเดี๋ยวมาอ้างคำคนอื่นนะ ก็พระศาสดาไม่ได้เคยตรัสเอาไว้ ไม่ได้สอนไว้เราก็เลยไม่ได้ทำแค่นั้นเอง ใช่ไหม แต่ถ้าโยมสามารถหาคำสอนของพระศาสดา ที่ท่านตรัสออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองได้ว่าท่านสอนอันนี้ท่านสอนอันนี้โยมก็เอามาให้เรายินดีทำตาม แต่เพราะมันไม่มีหาไม่เจอ เราก็เลยไม่ได้ทำเพราะนั้นจริงๆแล้วในพุทธศาสนาเราก็ต้องการพุทธเพียวๆ พุทธแท้ๆพุทธที่ไม่มีอะไรมาปะปน เพราะว่าเนื้อแท้ของคำพระศาสดามันกำลังสูญหายไปเรื่อยๆ ที่พระศาสดาบอกเนื้อแท้มันจะอันตรธานเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออนากะ กลองอนากะเนี่ยเมื่อกษัตริย์ทสารหะตีไปในที่สุดก็มีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก พระศาสดาบอกทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น <coughs> สุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอกลับไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน แต่สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน <coughs> ในพระสูตรนี้ก็จะบอกว่าการทำอย่างนี้ นี้แลคือความอันตรธานเนี่ยคือความสูญไปของคำของตถาคต คือจะมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เราก็เลย พยายามเดินตามพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ให้แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าบัญญัติ ให้แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกบัญญัติ อะไรที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติเราก็บอกไม่ได้บัญญัติ อะไรที่พระองค์ภาสิทธิ์เราก็บอกพระองค์ภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์เราก็บอกพระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์ประพฤติมาเราก็บอกพระองค์ประพฤติมา อะไรที่พระองค์ไม่ได้ประพฤติมาเราก็บอกพระองค์ไม่ได้ประพฤติมาพระองค์ไม่เคยประพฤติอย่างนี้ไม่เคยบัญญัติอย่างนี้ไม่เคยภาสิทธิ์อย่างนี้เราก็บอกส่วนใครจะศรัทธา คำที่พระองค์บัญญัติ หรือไม่ศรัทธาก็แล้วแต่เขา ศรัทธาเนี่ยเราไปบังคับกันไม่ได้ ใช่ไหม นั้นถ้าเราศรัทธาคำสอนในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าพูดอย่างไรตรัสอย่างไรเราจะเชื่ออย่างนั้นทำอย่างนั้น เราก็มาทำอย่างนี้แหละอย่างที่ทำอยู่นี่แหละเนาะ พอเข้าใจนะ
แล้วขออีกคำถามหนึ่งค่ะ คือแต่ก่อนก็เข้าใจว่าเวลาทำบุญไม่ว่าจะทำกับพระทำกับเด็กปล่อยปลาหรืออะไรก็คือเหมือนกันแต่ว่าก็มีได้ เข้าวัดแล้วก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าเวลาทำกับพระค่ะก็ไม่ใช่เหมือนพระทุกองค์ต้องเป็นพระที่บรรลุแล้วถึงจะได้บุญมากกว่าหรือว่าทำกับเด็กด้อยโอกาสอันนั้นน่ะเหมือนเป็นการทำกับคนก็เป็นการทำแค่ทานแต่ว่าไม่ได้บุญหรือว่าถ้าปล่อยปลาก็เป็นเหมือนการทำกับสัตว์คือมันจะไม่เหมือนกันแต่ละกรณีนะคะก็เลยอยากจะขอความกระจ่างว่า มันต่างกันหรือเปล่าอ่ะ
อ๋ออันนี้มีหลายพระสูตร พระเจ้าปเสนทิโกศลเคยถามพระศาสดาว่า ให้ทานที่ไหน พระศาสดาบอกศรัทธาที่ไหนให้ที่นั่น แล้วทำที่ไหนได้ผลมากพระศาสดาก็เริ่มจำแนกออกไปละ ดังนั้นทำตรงไหนก็ได้โยมศรัทธาตรงไหนทำตรงนั้นโยมศรัทธาสัตว์ไปทำกับสัตว์โยมศรัทธาคนทุศีลไปทำกับคนทุศีล โยมศรัทธาคนมีศีลไปทำกับคนมีศีล โยมศรัทธาบรรพชิตสมณะไปทำกับบรรพชิตทำกับสมณะ แต่การทำกับใครได้ผลมากได้อานิสงส์มาก พระองค์ก็ตรัสเรื่องของปาติปุคลิก14ว่าให้ทานกับสัตว์ ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานขึ้นมา ต่ำสุดขึ้นมาเป็นให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีล โยมให้ทานกับคนเนี่ย โยมเคยดูไหมว่าเขาศีลดีไหม เขาทุศีลไหมเขาเป็นขโมยไหมเขามีวาจาที่ถูกต้องไหม อย่างเนี้ย เราแยกแยะไหมหรือไม่แยกแยะโจรเจิญฉันก็ให้หมดสนับสนุนคนเลวฉันก็ทำนะคนดีฉันก็ทำ คนเลวก็เติบโตคนดีก็เติบโตช่างหัวมันฉันไม่สนใจ หรือว่าโยมจะแยกแยะพระศาสดาก็ตรัสบอกอานิสงส์เนี่ยให้ทานกับสัตว์เนี่ยเดรัจฉานได้100 เท่า ปุถุชนที่ทุศีลเนี่ยได้1,000 เท่า ปุถุชนที่มีศีลได้100,000 เท่า บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามพวกนักบวชลัทธิอื่นที่เขาฝึกฝนตนออกจากหลีกออกจากกามเนี่ย ได้100,000 โกฏเท่า ทำกับอริยบุคคล ได้ ประมาณไม่ได้นับประมาณไม่ได้ นะ นั้นยิ่งอริยบุคคลยิ่งสูงสูงก็ยิ่งนับประมาณไม่ได้เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทร ไม่อาจนับได้ว่ากี่อาฬหกะกี่อาฬหกะ ในเรื่องทานเนี่ยตรัสไปเยอะแต่ในปาฏิปุคลิก14เนี่ยก็ตรัสไปถึงอรหันตสัมมาสัมพุทธะ โยมให้ทานกับพระพุทธเจ้าเนี่ยโยมว่าโยมได้เยอะไหม น่าจะเยอะใช่ไหมเหมือนกัน ให้ทานกับพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าให้ต่ำกว่าเนี่ยให้กับพระปัจเจก ต้องให้กับพระปัจเจกถึง100รูปถึงจะเท่ากับสัมมาสัมพุทธะ แล้วถ้าต่ำลงมาคือให้ทานกับอรหันต์ให้ทานกับอรหันต์เนี่ย100รูปถึงจะเท่ากับพระปัจเจก1รูป ก็เท่ากับว่า ให้ทานกับพระอรหันต์ต้อง10,000รูปถึงจะเท่ากับให้กับสัมมาสัมพุทธะรูปเดียว อนาคามีก็เหมือนกันให้ทานกับอนาคามี100ถึงจะเท่ากับอรหันต์1ก็จะเทียบตั้งแต่โสดาโสดา100ถึงจะเท่ากับสกทาคามี1แล้วก็ ให้ทานโสดาบัน100กับให้ทานโสดาบัน1เท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่า ในคุณธรรมที่เท่ากันปริมาณมากก็ได้มากกว่า แต่ต้องวัดที่คุณธรรม เนี่ยเราต้องดูจากที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ดังนั้นมาตรฐานตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้แล้ว อาตมาไม่เอาความเห็นตัวเองมาพูดอาตมาก็คือยกพระสูตรมาตอบให้โยม แล้วให้โยมพิจารณาเองว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหลักฐาน 2,000 กว่าปีเนี่ย พอจะรับฟังได้ไหมอย่างเงี้ย จากนั้นท่านก็ตรัสเรื่องของทานที่ให้แล้วในสงฆ์ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยท่านบอกปาฏิปุคลิก14ทั้งหมดเนี่ย นะ ก็จะมาเทียบทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ไม่ได้เลย ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์มีมากกว่าทั้งหมด ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์มีทั้ง ให้ทานใน <coughs> ภิกขุสงฆ์และภิกขุณีสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้ทานในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์นะ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว แล้วก็ให้ทานในภิกขุสงฆ์อย่างเดียว ให้ทานในภิกขุณีสงฆ์ฝ่ายเดียว แล้วก็มีการพเดียงสงฆ์คือไปบอกขอต่อสงฆ์ว่า ขอสงฆ์จง ขอสงฆ์ช่วยจัดภิกขุจำนวนเท่านั้นเท่านี้ อาจจะ1รูปก็ได้2รูปก็ได้ มาเพื่อเป็นตัวแทนให้รับทาน ทานแม้นี้ ก็ถือว่าเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ มีนิสงส์มากกว่าปาติปุคลิกอีก แม้แต่ให้กับพระพุทธเจ้าเห็นไหม นี่พระเจ้าเทียบอย่างนี้ ดังนั้นเราต้องมีมาตรฐานตามที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้ อย่างนี้ต่างหากเข้าใจไหม ลองไปดูหนังสือเรื่องทานนะโยม หนังสือเรื่องทาน เนี่ย อันนี้จะมีแง่มุมเรื่องทานไปหมดเลย แล้วให้ทานยังไงเป็นอริยบุคคล ไปมาเยอะแล้วทราบไหมให้ทานยังไงเป็นอริยบุคคล ไม่ทราบนะ ไปหาถามเอานะไปหาถามนะ เอาไปนั่งอ่านซะนะละความตระหนี่นะต้องวางจิต ให้ถูกต้องอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้เนาะ
ขอถามนะคะ วัดที่นี่ไม่มีสวดมนต์เหรอ
วัดที่นี่ไม่มีสวดมนต์เอาก็ที่สวดไปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นชั่วโมงไม่ได้สวดหรออย่างนั้น
สั้นๆแค่นี้ใช่ไหมคะ
มันจะสั้นจะยาวมัน <laughs> มันสวดไหมล่ะ นะ พระศาสดาเรียกสัจชายะไม่ได้เรียกมนต์ มนต์มันมาจากคำว่ามันตะมันตาเป็นความรู้ของพวกพราหมณ์ไตรเพศ พระศาสดามีคำของศาสดาเราเองแล้วศาสนาพุทธเรามีคำศาสนาพุทธเราเองแล้ว เราก็ช่วยใช้หน่อยสิ ใช่ไหม พระองค์ใช้คำว่าสัจชายะ คือการใช้ปากพูดคำศาสดาออกมาเนี่ยอย่างเวลาเขาสวดมนต์เขาใช้ปากพูดเนื้อหาของธรรมะที่คนคนนั้นแต่งไหม ใช่ไหม ก็คือใช้ปากพูดคำออกมานั่นแหละ แต่คำนั้นเนี่ยเป็นคำของใคร ศาสดาใดบัญญัติ ถ้าเขาอ้างตนว่าเขาเป็นศาสดาเขาเป็นศาสดาประเภท ปุถุชนหรือประเภทสัมมาสัมพุทธะ ในครั้งพุทธกาลทุกคนประกาศความเป็นศาสดาหมดนะ แต่แท้จริงก็คือปุถุชนนั่นเองยังไม่รู้หนทางเข้าถึงความไม่ตาย และพอเราบอกเราจะสวดเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะสวด บทไหนสวดคำอะไร พระศาสดาให้สวดคำของพระองค์ ทีนี้คำของพระองค์เนี่ย ก็มีหลากหลายเราก็เลยมาดูตัวอย่างว่าแล้วพระองค์เคย สวดไหม พระองค์เคยสัจชายะไหม พระองค์สัจชายะปฏิจจสมุปบาท ก็คือแผ่นนี้แหละที่ให้โยมสวดนี่แหละ นี่เป็นบทที่ศาสดาของเราสวดด้วยพระองค์เอง พระศาสดาบอกว่าสาวกที่เป็นอริยะเนี่ย ถ้าเขาเป็นอริยะแล้วเนี่ยแม้ตถาคตก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตาม เขาจะไม่มีข้อสงสัยพระศาสดานำทำอะไรเขาจะทำตามทำตามทำตาม คนแต่ก่อนพระศาสดาบอกซ้ายซ้ายบอกขวาขวา ไม่มีการบิดพลิ้วเลย พระศาสดาบอกว่ามาเถิด ภิกขุทั้งหลายเธอจงเป็นผู้ฉันแต่ใน โภชนะหนเดียว ละการฉันในราตรีและวิกาลเถิด ก็ชักชวนหมู่ภิกขุให้มาฉันมื้อเดียว ฉันอาสนะเดียว จะมีโยมคิดว่าจะมีภิกขุกล้าฉันเกินหนึ่งไหม ไม่กล้า ใช่ไหม นี่เป็นการสอนแบบละมุนละม่อม คือแค่ชวนแค่บอกแค่ทำอย่างนี้นะเขาก็ทำตามละนี่คือลูกศิษย์ที่ดีไม่ดื้อ แต่ลูกศิษย์ที่ดื้อเนี่ย ก็จะต้องสอนโดยความรุนแรง สอนโดยความรุนแรงของพระองค์ไม่ใช่ไปเฆี่ยนตี แต่เป็นการชี้โทษนี่ถ้าไม่ทำนะนรกนะเนี่ย เปรตวิสัยนะเดรัจฉานนะ มิจฉาทิฏฐิคติของเธอคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน นี่คือสอนรุนแรงชี้โทษนะ ทีนี้ คนเราอินทรีย์ไม่เท่ากัน <coughs> ก็จะ มีความสำนึกในการปฏิบัติธรรมไม่เท่ากัน พระศาสดาเปรียบด้วยม้าอาชาไนยสี่จำพวก ม้าอาชาไนยบางพวกเนี่ยแค่เห็นเงาประตักก็วิ่งแล้ว บางพวกต้องประตักเข้าถึงขุมขน ประตักเข้าถึงเนื้อประตักเข้าถึงกระดูกถึงจะวิ่งนี่สี่พวก บุรุษอาชาไนยบางคนในโลกนี้ได้ยินเขาพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ก็ มีตนส่งไปในแนวของธรรมะแล้ว นะรู้สึกแล้วเข้าใจแล้ว แต่บางคนเนี่ยเฉยๆต้องได้เห็นคนตายได้เห็นคนนั้นคนนี้ เริ่มรู้สึก พวกที่สามเนี่ย ยังเฉยๆ พวกนี้ต้องญาติสาโลหิตคนที่เรารัก พ่อตายแม่ตายลูกตายสามีตายภรรยาตาย ปฏิบัติธรรมดีกว่าเริ่มใกล้เราแล้ว มาอาชาไนยพวกที่สี่ ประตักเข้าถึงกระดูก ประตักเข้าถึงกระดูกนี่คือ ตัวเองได้รับทุกเจียนตายเอง พอได้รับทุกเจียนตายปุ๊บเริ่มอยากปฏิบัติธรรม ก็มีโยมเพื่อนอาตมาอย่างเงี้ย ก็มี ก็ใช้ชีวิตแบบสามเลเทเมามีความสุขมีเงินมีทอง ไม่ได้คิดจะปฏิบัติธรรม แต่พอ อยู่สักพักหนึ่งไปตรวจมะเร็งขั้นสุดท้ายไปแล้ว ทีนี้หนังสือพระเต็มหัวนอนเลย แล้วก็ยังเริ่มงงๆว่าเอ๊ะอันไหนของอันไหน นะสำนักไหนดีอาจารย์ไหนดี เอาพุทธวจนะไปให้ก็คืออะไรยังไงไม่เข้าใจเหมือนอาจารย์นี้หรือเปล่านะอะไรอย่างโอ้โหเริ่มใหม่เลยศูนย์เลยเห็นไหม มันเลยยากเนี่ย งั้นเราก็เลยมาสัจชายะตามที่พระศาสดาได้สัจชายะไว้ ซึ่งเพียงพอละ เพราะเป็น อริยญายธรรมธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะละ และพระองค์ประกาศ ว่าพระองค์เนี่ยตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะก็เพราะ ตัวนี้ นะการรู้เรื่องตรงนี้ และเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดที่มนุษย์ควรจะรู้ มันคืออริยสัจสี่นั่นเอง